สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับยอดนิยมนะครับเข้าใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย ที อี สามเจ็ด นะครับเป็นล้อตัวที่เขาเรียกกันว่าตัวหยอดแดงนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เป็นล้อสีดำนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อขอบสิบแปดก็เป็นสเปคยอดนิยมนะครับมาตรฐานที่ลูกค้าหลายๆท่านมักจะหาใส่กัน นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปคหกรูนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับเอาไปใส่กับรถทั่วไปได้เลย นะครับที่ไม่ใช่นิสสันนาวาร่ากับเทอร่านะครับนอกนั้นใส่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะล้อนี้บอกอะไรเราบ้างนะครับอย่างแรกเลยให้ดูสเปคนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปด นะครับกว้างเก้า นะครับออฟศูนย์อ่านี่ออฟศูนย์เลยนะลูกค้าท่านใดไม่เคยเห็นล้อออฟศูนย์นะครับล้อตัวนี้นะครับออฟเซ็ตศูนย์เลย นะครับถามว่าออฟศูนย์มันเป็นยังไงก็คือล้อมันจะยื่น นะครับออกมาพอดีกับซุ้มล้อเลยนะครับของรถกระบะนะพวกรถ Fortuner Vigo พวกนี้จะพอดีเป๊ะเลยนะครับโดยประมาณ นะครับคือถ้าใส่ยางแล้วมันดูล้นๆนิดนึงสวยเลยนะครับพวกล้อออฟศูนย์ นะครับซึ่งตรงเนี้ยล้อเดิมติดรถจะ ให้ไม่ได้ นะครับตรงเรื่องออฟเซ็ตพวกนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากให้ล้อเดิมติดรถยื่นออกมาแบบนี้มีทางเดียวคือต้องใส่ชุดชุดติดตั้ง นะครับซึ่งลูกค้าหลายท่านก็จะไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้การใช้งานไม่ดีเหมือนเดิม นะครับถ้าอยากทางแก้อยากได้ล้อยื่นก็ต้องเอาล้อพวกนี้ที่มันออฟแบบนี้ไปใส่ นะครับลูกลูกค้านะครับถอดล้อตัวนี้ออกเพื่อทำรถกลับเดิม นะครับผมก็รับ turn ไว้นะครับเพราะว่ามาเปลี่ยนมาใช้บริการกันเราก็รับ turn ให้ นะครับเพราะลูกค้าบางท่านก็ไม่รู้จะเก็บกลับไปทำไมก็ไม่รู้จะเอาไปขายใครนะครับผมก็เลย turn ไว้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ